I wonder if you care.
No need for greed or hunger, a brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you will join us, and the world will live as one. Imagine all the people. Imagine all the people. ผมอยากได้ยินเสียงนี้ครับ Imagine all the people ดังๆครับ Imagine all the people อีกทีครับ Imagine all the people. Imagine all the people.
You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us,
And the world will live as one.
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ด้วยนะครับ โอ้โหไพเราะจริง ๆ นะครับ
คุณอ้น S1
ไพเราะมาก นะครับ
ครับ
เสียดายซีดีตกล่องตอนจบนิดนึงนะครับ
ไม่ใช่เขาแบบว่า entertain ร่วมกับคนดู
loop อยู่หลายรอบเหลือเกินนะครับ แล้วก็แน่นอนวันนี้พี่อ้นของเรามากับผู้ช่วยที่น่ารัก2คนนะครับ น้องออมสินหรือว่าเด็กหญิงชนนินานะฮะศรีสวัสดิ์แล้วก็น้องโชกุนเด็กชายกฤษศรีสวัสดิ์จากโรงเรียน Academy ของเรานะครับ Superstar Academy เพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากจะร้องเพลงเก่งเหมือนน้องๆ สามารถที่จะสมัครเข้าเรียนได้นะครับ โทรเข้ามาฮอตไลน์ของเราเปิด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ 02 576 5511 ครับ
ผมก็ว่านะครับคุณเป็นคนหนึ่งที่น่าจะไปลง take course นะครับเรื่องการร้องเพลงนะครับ
ขอบคุณครับ
นะครับร้องทีไรเหมือนอูฐออกลูกทุกที <laughs> นะครับเอาละฮะต้องลงบอกนะครับว่าเวลาของการโหวตให้กับเหล่าซูเปอร์สตาร์ของคุณเนี่ยใกล้จะปิดโหวตแล้วนะครับ สามารถรีบโหวตมาได้นะครับที่เบอร์ 4825327 นะครับและผู้ที่ SMS โหวตเข้ามามากที่สุดในแต่ละสัปดาห์นะครับแน่นอนเอาใจเป็นพิเศษครับทาง Marry Me นะครับ Wedding Studio จะมอบ voucher นะครับสำหรับการไปถ่ายรูปนะครับกับเหล่าซูเปอร์สตาร์ที่คุณรักเขานะครับ10 รางวัลรางวัลละ 10,000 บาทมูลค่าถึง 100,000 บาทนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราต้องพักกันสักครู่เดียว อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนกันเลยกันนะครับ ช่วงหน้ากลับมาฟังกันนะฮะคำตัดสินของ The Judge กับรายการ Superstar ที่สุดแห่งดาว
ซีซั่น2 Fantasy World
ถ้าไม่อยากให้ซูเปอร์สตาร์ที่คุณชื่นชอบต้องออกจากบ้านไป ส่งคะแนนโหวตผ่าน SMS โดยพิมพ์ S ตามด้วยหมายเลขซูเปอร์สตาร์ทั้ง 10 หมายเลข S1 อ้น S2 กระแต S3 มะหมี่ S4 แมทธิว S5 หมิง S6 นาตาลี S7 นิกกี้ S10 เปรม แล้วส่งมาที่เบอร์ 482 5327 หรือ 422 1880 โหวต6คะแนน 6 บาท และพิเศษสุดคุ้มโหวตครั้งเดียวได้หลายคะแนน ที่เบอร์ 482 5917 โหวต70 คะแนน 50 บาท เบอร์ 482 5302 โหวต120 คะแนน 90 บาท หรือโหวตฟรี 1 ครั้งนับเป็น 2 คะแนนทาง www.superstartvshow.com โหวตเลยตอนนี้ซูเปอร์สตาร์รอคะแนนโหวตคุณอยู่นะครับ
แฟนคลับคนไหนอยากเมาส์หรือให้กำลังใจกับเหล่าซูเปอร์สตาร์ทั้ง 10 คน แค่กด ดอกจัน 4984880 แล้วโทรออก จะได้ยินเสียงระบบตอบรับ เพื่อบอกให้กดหมายเลขของซูเปอร์สตาร์ที่คุณชื่นชอบ จากนั้นกด 1 เพื่อฝากข้อความเสียงถึงซูเปอร์สตาร์
พี่แมทธิวคะบีมเองนะคะ
กระแตล่ะครับ ผมเป็นแฟนคลับตัวยงนะครับ
หนูคอยมาให้กำลังใจนะคะ เต็มที่นะพี่ เดี๋ยวจะไปดูทุกวันเสาร์เลย สู้ๆค่ะ
อย่ายอมแพ้
รับรองเดี๋ยววันโชว์เนี่ย จะขนบรรดาแฟนคลับพี่อ้นไปให้เต็มฮอลเลยค่ะ
และกด 2 เพื่อฟังเสียงของซูเปอร์สตาร์คนโปรดของคุณ จากนั้นซูเปอร์สตาร์จะโทรเข้ามาฝากข้อความเสียงตอบกลับแฟนคลับ
ขอบคุณนะครับสำหรับเสียงเชียร์ทุกคนนะครับ
ไงแบมก็จะทุ่มสุดขีด
ตอนนี้กำลังซ้อมร้องซ้อมเต้นอย่างหนักหน่วงเลยล่ะค่ะ
มะหมี่มีเซอร์ไพรส์เสาร์นี้ด้วยนะคะ รับรองค่ะ สนุกสุดยอดค่ะ
แล้วยังไงอย่าลืมโหวตกันอีกเยอะๆเลยนะคะ
ขอทุกคนมีความสุขกับการดูโชว์กันแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันบนเวทีซูเปอร์สตาร์
ข่าวดีสำหรับผู้ที่รักในการร้องเพลง การเต้น เล่นดนตรีและการแสดง ทดลองเรียนฟรีกับครูผู้สอนจากรายการซูเปอร์สตาร์และพิเศษสุด สมัครภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ เพิ่มชั่วโมงเรียนฟรีอีกหนึ่งครั้งจากคอร์สปกติ สมัครด่วนที่ Superstar Academy 025765511 โทรได้ตลอด 24 ชั่วโมง สิ่งที่คุณไม่เคยได้เห็นและไม่เคยได้ดูของเหล่าซูเปอร์สตาร์จะได้ดูที่นี่ที่เดียวกับ live show วันเสาร์แบบออนไลน์สดๆ หรือชม Daily Show วันจันทร์ถึงศุกร์แบบย้อนหลัง และชมออนไลน์การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของเหล่าซูเปอร์สตาร์ในบ้าน แบบไม่มีการตัดต่อ ทั้งเบื้องหลังการซ้อมในห้องเรียน ห้องนั่งเล่น ห้องนอน ยันห้องน้ำ ชมได้ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนวันอาทิตย์จนถึงเย็นวันจันทร์ ทาง www.superstartvshow.com และ www.mthai.com พลาดแล้วจะเสียใจ
ติดกล้องฟูจิโกะมีประกันของหายจ่ายจริง
ถุงเท้าคาสัน ถุงเท้าที่ทุกคนใส่กัน
ซับทวีโฮมแฟคทอรี่นวัตกรรมใหม่ของโรงงานสำเร็จรูปบนพื้นที่สีม่วงที่ใกล้ที่สุด
เอาขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ S3 มะหมี่และ S1 อ้นด้วยค่ะ เป็นการแสดงที่สุดยอดมากน้องมะหมี่เมื่อกี้ไม่เห็นเหมือนที่ซ้อมเลยคะ
ผมแทงตาค่ะแดนเซอร์เลยแบบว่าเสียหลักนิดหน่อยค่ะแต่ก็
จริงๆเราต้องยกขึ้นแล้วหมุนใช่ไหมคะแต่ว่าแดนเซอร์
ใช่ค่ะ ก็แก้สถานการณ์ได้อะค่ะ
ก็เกือบล้มนะคะแต่ก็เปลี่ยนท่าเอาเป็นเหวี่ยงแทนโชคดีที่เรียนลาตินมาก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนคุณอ้นทำไมถึงเลือกเพลง Imagine คะ
เพราะว่าผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มีค่ามากกว่าเพลงเพลงหนึ่งครับ ก็เลยอยากจะเล่าเพลงนี้ให้ทุกๆคนได้ฟังกันครับผมมากๆครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะตอนนี้ไปฟังความคิดเห็นจาก The Judge ของเราภูมิเพชรจ้าคะ
ครับพี่แพมครับเอาละฮะตอนนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ลองฟังดูดีกว่าว่าหลังจากการ battle ของเรา The Judge มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ขอตัวแทนในรอบนี้เป็นพี่หมึกกันแล้วกัน เชิญครับ
โอเคนะครับ มะหมี่นะครับ S3 สุดฤทธิ์สุดเดช ผมเชื่อแน่ว่ามะหมี่พยายามเอาออกมาแล้วนะครับแต่ผมเห็นแล้วว่าไอการเอาออกมาตรงนี้กับอารมณ์และกับน้ำเสียงมะหมี่ทำได้เอาตัวรอดได้เลยแต่เชื่อหลังจากที่ดูแล้วมะหมี่ยังมีเหลืออีกเยอะครับแต่เพียงแต่ว่ามะหมี่ต้องการเวลาในการฝึกซ้อมในการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับแล้วก็พลังเสียงมะหมี่
ค่ะ
พอตัวทีเดียวไม่เคยเห็นคุณร้องเพลงมาก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วที่สำคัญคือช่วงขึ้นสูงไม่หลุดก็ดีใจด้วยแล้วนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกแล้วครับว่าถ้าเกิดมีเวลาซ้อมมากกว่านี้เชื่อว่าจะสามารถเอาออกมาได้มากกว่านี้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งนะครับอีกสิ่งหนึ่งสำคัญมากที่มะหมี่รักษาไว้ได้อย่างคงเส้นคงวามากๆเลยคือความเซ็กซี่ของมะหมี่ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาที่คุณอ้นนะครับไวท์คาวบอยของเรานะครับอ้นครับดีใจมากที่อ้นเลือก Imagine นะครับเป็นเพลงที่ขลังมากๆนะครับอ้นคล้ายๆคำคอมเมนต์จากผมจะคล้ายๆกับมะหมี่ผมเชื่อเลยว่าอ้นพยายามที่เอาออกมาแล้ว มันยังมีอยู่ข้างในตัวอ้นอีกนะครับนั่นคือเราอ้นนิดเวลานะครับผมอยากจะให้กำลังใจทั้งคู่พยายามต่อแล้วจะดีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโชว์ส่งท้าย